เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำ status bar เปลี่ยนสีนะครับ ตามออกแอปนะดูนะเนี่ยสีแดงก็เป็นสีแดงออกมาก็ เนี่ยสีอื่นก็เป็นสีอื่นฮะดูนะลองเข้า Facebook นะ โอเคถ้าแลบมันเป็นสีขาวก็เป็นสีขาวตาม นี่ แลบ status bar ของ Facebook มันเป็นสีน้ำเงินก็เป็นสีน้ำเงินตามครับทำไงเราจะมาสอนกันครับ โอเค มาฮะ อย่างแรกนะครับอ๋อดูนะ เราต้องมี Exposé นะครับตัวนี้ ตัวนี้ Exposé นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะ แล้วแต่ แต่ผมจะได้สอนตัวเมื่อกี้นะ นี่ผมจะเอาตัวนี้แทนนะฮะ โอเคครับ เอานี้ออกไปก่อน ครับ ก็อย่างแรกเราต้องมี Exposé นะ ให้เข้าไปที่ Google พิมพ์ว่า Exposé นะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดอันแรกเลยนะเข้าเว็บแรกดาวน์โหลดเลย แล้วอันนี้เนี่ยตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะฮะ โอเค ครับอย่างแรกให้เราเข้า Exposé นะครับ โอเคนะ ถ้าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เข้า Exposé นะฮะ Exposé นะมันจะเรียกนี้ ก็เข้าไปที่ Framework นะฮะ โอเคครับ Framework แล้วก็ โอเค เข้า Framework แล้วกดติดตั้งอัปเดตนะฮะ คือผมกดไปแล้วนะฮะ กดไปแล้วปั๊บ แล้วก็กด มันจะบูตเครื่องให้เราหนึ่งทีนะฮะ ก็แบบรีเซ็ต รีบูตเครื่องนะฮะ ไม่ใช่รีเซ็ตครับ ก็แล้วเราก็ถ้าแบบปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เรียบร้อยนะ กดโมดูลเนี่ย เอ้ย เออ กดโมดูลเนี่ย โมดูลเนี่ย โมดูล แล้วก็ติ๊กถูกเนี่ย ติ๊กถูกไปที่แอป Fast Style Correct Bar นะ ติ๊กถูกเลยนะ โอเค แล้วให้เรากดไปที่ Framework อีกทีนะฮะ Framework โอเค Framework แป๊บนึงนะฮะ เราให้เลื่อนตกลง ให้เลื่อนลงมาแล้วกด Reboot นะฮะ เท่านั้นเราก็จะได้ Status Bar ที่มีสีใสเลยครับ ก็ขอทุย ก็ขอ Subscribe อย่างเป็นร้อยนะ <laughs> คงจะไม่มีหรอกชีวิตนี้ บายบายครับ